คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันในช่องเบิ่งแล้วรวยหมื่นล้านพี่น้องคะ มาพบมาพ้อกันในช่วงเช้าของมื้อวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2565 กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ มื้อนี้เฮามาพ้อกันในคลิปของปู่สารคามนะคะ แนวทางจากปู่สารคามมื้อนี้สิเป็นตัวใดหลังจากตัวเลขของปู่สารคามงวดที่แล้ว ได้เข้าเป็น 58 แล้วก็ 19 ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ปู่สารคามได้นำตัวเลขชุดของแท้ของจริงมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขของแท้ของปู่สารคามสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆ กัน สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องค่ะ วันนี้เราก็มาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากปู่สารคามงวดประจำวันที่ 2 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 มาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ กราบนมัสการค่ะ ปู่ค่ะ
เออ เจริญพรนั่น เออ เอาช่องนี้แหละเนาะ
จ้า
ช่องนี้ก็เอา เปิดอัน เอาต้นไม้ได้บ่หรือจังได๋
เอาแม่นค่ะ เอาไม้เลยล่ะค่ะปู่ ที่ตัวเลขที่มันอันถูกต้องไหมคะปู่
เอาเริ่ม เอาหลักมันบ่ หลักประจำวันหรือจังได๋เลย เอา
จ้า เอาหลักประจำวันนะคะปู่ เอาใหม่หมดเลยค่ะปู่ค่ะ
เอาใหม่หมดเลยเนาะ
จ้า
ปู่เขียนไว้นี่ล่ะ
ค่ะ
เอาเริ่มเลย
จ้า
ไม่ เลขประจำวัน
ค่ะ
วันอะไร
เลขประจำวันจันทร์เนาะค่ะปู่เนาะ
เออ เลข เอาเลขประจำวันจันทร์
จ้า
มื้อนี้มันก็บ่เฮ็ดซอย อันนี้หน้าปก เลขประจำวัน เดี๋ยวกำลังหาอยู่ เอาไว้ใส่เนาะ เออ โอ้ นี่เห็นแล้ว เห็นแล้วฮะ
จ้า
เลขประจำวันจันทร์ เอาเขียนเลย เขียน
ค่ะ
เขียนหลักตั้ง เลขหลักมันก็มี 937
937 นะคะปู่
เออ 937 บาทเนี่ย
จ้ะ
อันนี้ ตัวที่สองก็ 479
479ค่ะปู่
บอนี้ปู่ที่จับคู่ให้อันนี้
ค่ะ
จับคู่ จับคู่ให้ 279
279
ตัวนี้จับคู่ให้แล้วจับคู่ให้
จ้า
จับคู่ให้ จับคู่ให้แล้วบัดนี้ตัวรองบัดตัวรอง
ค่ะปู่
ตัวรอง เอาหลักศูนย์
ค่ะ
เอาหลักศูนย์ 0 072
072ค่ะปู่
072
จ้า
ตัวรองตัวเด่นคือ 279
จ้า
บาดนี้ <laughs> สองตัวบัดนี้สองตัว
จ้าปู่
แต่ว่ากะขึ้นบนนำแน่หั่นล่ะสองตัวมันขึ้นบนสองงวดแล้วมันบ่ลงล่าง
โอ้เอาเป็นบนเป็นล่างเลยเนาะค่ะปู่เนาะ
เอา 2030
2030ค่ะ
มา 2030
ค่ะ
สองตัว สองตัว 2030 บัดนี้ เลข เลขดับหลักดับบนหลักหน่วย
เลข
ดับ
ดับ บนหลักหน่วยค่ะปู่
8ตัวเดียว
8ตัวเดียวค่ะ
งวดที่แล้วนี่ก็ 7บ่มาเห็นไหมว่า
จ้า
มันเลขที่มาด้วยกันว่าหันมันได้ 48 485เนี่ย
แม่นค่ะปู่
มันก็ว่าสองตัว
ค่ะ
งวดนี้ได้ 537
เลขที่มาด้วยกัน 537ค่ะปู่
เนี่ย537 537บัดนี้โยมก็จับเล่นได้เลยนี่อยู่ในนี่ล่ะ35 37เลย
อืม
57
แม่นค่ะปู่
เพิ่นจับกันอยู่ในนี่เองเลยก็ได้
ค่ะเพราะว่างวดที่แล้วนี่มันมา485เนาะปู่เนาะเลขที่มาด้วยกันนี่เนาะค่ะเนาะปู่เนาะ
มันมาตัวกลับ
อืมค่ะก็มาอยู่
เลขบัดนี้เลข เลขหลัก600,000มาเนี่ย
เลข600,000เนาะค่ะปู่เนาะ
600,000
ค่ะ
600,000นี่มี242
242ค่ะ
242
จ้า
บาดนี้มันสิมาชนกันกับเลขกัน6ตัว
ค่ะ
ขีดตาราง6ตัวมึงเอาขีดอันสูตร6ตัวนะ
จ้า
สูตรเขียนเยอะเป็นแถวเลยวันนี้ค่อยขีดตารางก็ได้
ค่ะปู่
942
แถวแรก942เนาะค่ะปู่เนาะ ค่ะ
บาดนี้ก็3 1ไหม130
130ค่ะปู่
อันนี้โยมนี่สามารถผสมเอา19ตัวเก้าก็ได้19ตัวเก้านี่ลงล่างก็ได้
ค่ะ ค่ะ
19ลงล่างสิเดี๋ยว34 20เดี๋ยว30ปูจับไปนี่คือ30กับ20
อืมค่ะปู่
ว่าสูตรนี้มันเคยเข้าจังซี่รู้ไหม
อ๋อมันเคยเข้าฟังทั้งนี้แม่นบ่ค่ะปู่ก็เลยจับมาฟังทั้งนี้เนาะปู่เนาะ
มันเข้าตู้รู้เลยจะกูเห็นมามันเข้าฟังนี่รู้มันเข้า18กับเขาอยู่30 นี่ไหม
อืม ค่ะปู่
บาดนี้19ก็อยู่บน29นี่โอ้อยู่20เนี่ย
โอ้มันสิอยู่ในตำแหน่งประมาณนี้
ตำแหน่งนี่6ตัวก็สูตร6ตัวไหม
ค่ะ ค่ะปู่
สูตร6ตัวนี่ก็เขาบ่อยเรียกว่าก็เขาทั้ง18แล้วก็เขา19ไหม
ค่ะปู่
แต่ว่าประจำวันของมันนี่ ตัวผู้ที่ขยายให้โยมกะ ขยายโลกมึงก็ได้นะขยายมึงเหรอขยายได้
ค่ะ
93 93
93เนาะค่ะเนาะ
แล้วก็37
93 37ค่ะปู่
แล้วก็ แล้วก็47
47ค่ะ
79
79ค่ะปู่
อันนี้คือประจำวัน6ตัวเด้อ
จ้า
บาดนี้ถ้าผู้เน้นนี่ผู้ที่เน้นตัวนี้นี่เน้น79
79ค่ะปู่
กับ93
ค่ะ
ตัวเน้นนะตัวเน้น2ตัว
ค่ะ
มันนั่นตัวร่อง เคยขยายพื้นที่ละแต่ว่า ตัวเน้นๆเลยฟันธงให้เลยผู้ ไปตรวจเบิ่งในตำรา
จ้า
สูตร ก็ว่าสูตร มันเป็นสูตรล็อก ล็อกของมัน อยู่ในหนังสือเนี่ย กำลังที่ลง
ค่ะ
สูตรล็อก สูตรตารางล็อก ถูกทุกงวด
ค่ะ
ถูกแม่นๆสูตรตารางล็อกถูกทุกงวดนี่ ถ้าว่าเนี่ยถ้า
ค่ะ
สมมติว่า เลขนี่มันเด่นเก้าเด้อ
จ้า
มันสิมี99 90 9คันรูดนี่โยมดูได้นี่ก็99 90 91 92 93 94ไปสิละ
เอาปูมันอยู่ในตารางนี่เหมือนเลยเนาะค่ะเนาะ
มันอยู่ในตารางจังหวัดนะครับ
มันเป็นเลข มันเป็นเลขในตารางนี่หมดเลยอ่ะ
จังหวัดว่ากัน นี่ไหม
ค่ะ
คันว่ากันมาหาตลาด คันเด่นหากันหา
ค่ะ
56 57 58 59 50นี่58ผู้เรียกแต่58เนี่ย
อืม โอ้ปู
คันว่านี่เด่นเจ็ดนี่เด่นเจ็ดได้วันเด่นเจ็ดเจ็ดมันมา2ตัว
ค่ะ จ้า
ก็มา2ตัวแต่ว่า3กับ4นี่3กับ4นี่มาคนละตัววันนี้7นี่77 78 79นี่พวก79นี่
อืม
97บ่มีผู้เลยบ่เอาไปผู้ได้เสียว79
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยบาดนี้ ตัวนึงอีกก็72นี่วันนี้
72
72กับ79นี่นะสิมาเฮง
เนี่ยแหละมันปูก็เลยเป็นตัวเด่นแมันบ่คะมัน279เนี่ย
นี่นะนี่
จ้า
279ปูเน้นเลยเน้นสุดๆเลยเต็มร้อยเลยนี่เต็มร้อย
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้บาดนี้คันมาเก้านี่ก็ปูกระเจียวอยู่คันมันขึ้นไปนี่เนอะ คันมันลงไปมันขึ้นนี่มันขึ้นเนี่ยก็92กับ93เท่านั้นละ
ค่ะ อืมถ้ามันขึ้นแน่ก็เป็น92
ไป
93นะปูเนาะ
คันมานี่คัน3เนี่ยคัน3มากอะ33 34 35 36 37นี่ละ
อืมจ้ะปู
ขัน4มานี่ก็4 4 4 5 4 6 4 7เอา4 7นี่แหละ
ค่ะ
ผู้เจียวซ้ำนี่นะ
จ้ะปู่
มันหลายตัวแต่มันหลายตัวเนี่ยเจ้าผู้ที่ตัดเอาเฉพาะไหม
ค่ะ
เฉพาะบาทนี่97โอ้79นี่โอ้ยจังไหนก็มาแน่นอนเลยเพราะว่าผู้ไปตรวจเบิ่งในตารางสูตรล็อกสูตรหยังเพราะว่าปูนมีอัลบั้มบักหลายเลย
ค่ะ จ้า
คำนวณจนว่า ก็เลิกๆผลเลยก็ได้นอน
ค่ะ
คำนวณเลขไอ้ตะโยมนี่แหละ
อืมเนาะปู
เพราะว่าเนี่ย ญาติโยมมาญาติโยม FC ของเบิ่งแล้วรวย Channel เด้อเปิดว่าเบิ่งช่องนี้เด้อมาเปิดเบิ่งช่องนี้ของแท้กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นได้
ค่ะ
เป็น700,000ขึ้นมา โอ้ย700,000หรือ70,000เนาะ
ค่ะ
เจ็ดเอาบ่แสนเอาเป็นแสนหมดละช่องนี้ปู่สารคาม
จ้าแม่นปู่
ปู่นี่เน้นให้เลย หลักร้อยมันนี่มันมีตัวนี้เจ็ดไว้หลักร้อยอ่ะ
เรียบร้อยบ่ทันได้เขียนค่ะปู่ ตัวใดคะ
เอาเด้อหลักร้อยเขียนเด้อหลักร้อยเด้อ
ค่ะ
9
ค่ะ
0 1 2
0 1 2ค่ะ
แต่ว่าเก้านี่ โดดๆมาทีนึงดอกขันลักที่สี่มันนี่ลักเริ่มต้นมันแหม
จ้าปู่
แต่0 1 2นี่ลักตัวไปสามตัวนี่มาดู มาประจำ
ค่ะ อืม0 1 2
มาถ้าแจ้โยมถ้าแจ้โยมเกี่ยวลักร้อยใจนี่คือเอา0 1 2นี่แหละ
ค่ะ
มาในกูได้เอาสองเต้เห็นวะ
ค่ะปู่
279โอ้ยบทงามเลยรางวัลที่หนึ่งนอกจากมือโยมเลยผู้ใดสิซื้อลอตเตอรี่นี่ให้โซกโซกให้ถึง12
ค่ะ
ล้านคือ6 ล้าน
ค่ะ
รีบหาเป็นเศรษฐี ในงวดวันที่2พฤษภาคมมันวะ
ค่ะแม่นค่ะปู่
พฤษภาคมเด้อญาติโยมเอ้ยไปซื้อลอตเตอรี่279 รางวัลโล
ค่ะ
เป็นเศรษฐีงวดนี่แหละ เอาให้รวยแล้วยังค่อย เอาให้รวยงวดนี้ก่อน
จ้า
บนหนาวไหม <laughs> เงินผิดแท้ๆเพราะว่าผู้ไปซับไปคำนวณขึ้นคำนวณเลยครับโอ้ยมันมาติดแต่ได้ตัว
ค่ะปู่ โอ้ยงวดที่แล้วนี่เนาะหาแปดบักครั้งเนาะปู่เนาะกับ19แหม
กะ158น้องแมวก็ได้เขาเจ้ามาเอา ผู้เขาเจ้ามาเอาเขาเจ้าก็ถือกันเนี่ย
ค่ะ
ถือหลายคนอยู่ทั่วมากว่าเบิ่งเรารวยหาเก่าแล้วว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
บอกคนเดียวละว่าเบิ่งช่องไม่ได้บันกันเนาะ
ค่ะ
บอก FC ไปเนี่ย
โอ้ยปู่ก็จะมันดีค่ะค่ะปู่
บอก FC ตัวบอก FC เบิ่งเงินเบิ่งหรือว่า channel เด้อกดเลยกดเลยว่าซั่นนะ
ค่ะ
อยากกดให้เพิ่นเด้อกดให้พ่อเต้าเด้อฟังพ่อเต้าสารคามเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะปู่ค่ะ
ว่าพูดอยากให้หน่อยๆนะอยากให้ตัวนึงล่างตัวนึง บนตัวคู่นึงซ้ำนี่ให้มันออกเป๊ะออกเป๊ะโลดเด้ผู้ใดก็ได้อยากเฮ็ดเฮ็ดซั่นเด้
ค่ะ
ว่าพุ่นใจว่า
จ้าปู่
เดี๋ยวมัน แล้วก็ กาทะเลาะน้องแมวอีกละ
จ้าน้องแมววันอังคารเนาะค่ะปู่เนาะ
เขาเจ้าทั่วมาอยู่เขาเจ้าสิมาวันอังคารนี่ละ
โอ้ค่ะปู่ได้ค่ะ แต่เขาหน่อย
แต่ว่า
ตาม
เดี๋ยวเลขคำนวณวันประจำวันก่อนเนาะ
จ้าปู่ค่ะ
เอาคำนวณประจำวันก่อน
จ้า ค่ะปู่
ประจำวันแกคิวเนี่ยประจำวันนี่ นี่สังเกตได้ที่เนี่ย เลขตั้งหลักของปู่นี่ มันมี937
ค่ะ
479เนี่ย
ค่ะ
สำคัญขนาดเลยการละเทียนี่ออกเป็นคู่กันเลยเนี่ยออกถ่ายเลยเนี่ย
ค่ะ
เพื่อว่าเห็นว่า158
ค่ะปู่แม่น
นั่นน่ะมันออกถ่าย
ค่ะ
ใกล้จบแล้วล่ะ
ใกล้จบแล้วค่ะปู่
ได้ยังไงพอดไป
ได้พรให้พรได้ค่ะ
นี่เราให้พรเด้อแบบเด้อให้พรญาติโยมมัน เบิ่งแล้วรวย Channel เด้อประกาศ ช่องใหม่
ค่ะ
เบิ่งล่าสุดให้กดเร็วๆกดไล่ๆเดี๋ยวสิเอาน้องแมวไปฝากให้
ค่ะ
ที่กับกดได้กดแชร์ให้เบิ่งแล้วรวย Channel นี่ละ
ค่ะ
อีพ่ออีแม่ป้าลุงทั้งหลายน้องนุ่ง
ค่ะ
เอาเข้าไปเลยเศรษฐีวันนี้ล่ะผู้ใดหาซื้อได้ท่านผู้จะลอตเตอรี่มาเอาเลยมัน
ค่ะ
เพราะว่าปู่มักตัวนี้ พอมันเคยมาที่มันเคยออกมาไง
ค่ะปู่
แล้วก็ให้ FC เบิ่งรวย Channel เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนเป็นสุขบ่มีโรคมีภัย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังโรคหลายไปเสียก็ลำบาก
จ้า
บากก็ใส่แต่แม็กใส่แต่แม็กไปเนี่ย
ค่ะ
มันยังตัดเขาบ่ได้ใส่แม็กได้บัด
<laughs>
เปิดแม็กออกเรื่องมันเรื่องบนบ้าน
ค่ะ
แล้วเอาเจริญพรเจริญพรนะ
ค่ะค่ะปู่ค่ะรักษาสุขภาพด้วยค่ะปู่ ค่ะการ
ไปจับหวาน
ค่ะ
จับเบาหวานเนี่ยเอาเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
เจริญพร
ค่ะ สรุปท้ายคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อจากปู่สารคามนะคะ แนวทางงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ปู่สารคามนะคะ ให้เลขประจำวันมานะคะ เลขประจำวันนะคะ หรือว่าเลขตั้งหลักนั่นเองพี่น้อง คือ 937 แล้วก็ 479 ค่ะ เลขดับบนหลักหน่วยคือ 8 เลขที่มาด้วยกันคือ 537 นะคะ งวดที่แล้วเลขที่มานำกันของปู่เป็น 485 ได้เข้าเป็น 8558 เด้อพี่น้องเด้อ เลขหกแสงของปู่ได้ 242 ค่ะ เลขตารางนะคะ เลขตารางนี่นำไปสู่เลข 20 กับ 30 เด้อพี่น้อง งวดวันหนึ่งก็ออกในตำแหน่งนี้นะคะ ปู่สารคามเราก็เลยได้นำมาฝากนะคะ สำหรับแถวแรกเลขตารางนะคะ ได้แก่ 942 ค่ะ แถว 2 ได้ 130 ค่ะพี่น้องคะ เอาบัดนี้มาเบิ่งตัวเลขจับคู่ของปู่สารคามที่ปู่เราได้จับให้นะคะ ในงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ก็มี 279 เด่นนะคะ รองคือ 072 นะคะ พี่น้องคะ ปู่เราได้เอาหลักร้อยมานะคะ หลักร้อยของปู่คือ 9012 9 นี่เป็นเลขตั้งหลักของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันออก 3 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 นะคะ 919 นะคะ ปู่ก็เลยเอา 9 มา แล้วก็นับต่อเป็น 9012 นะคะ ก็เลยได้เป็นตัวเลขหลักร้อยค่ะ ปู่ก็สิเน้นตั้งแต่ 0 ลงไปหา 2 เลยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับตัวเลข 3 ตัวก็ได้ 279 แล้วก็รองไว้คือ 072 นะคะ เลข 2 ตัว 2 ตัวชุดนี้บนล่างนะคะ 2 ตัวนี้มาจากตำแหน่งนี้นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าตำแหน่งนี้ ปู่เราเลยได้นำมาให้นะคะ คือ 20 กับ 30 ค่ะพี่น้องคะ 20 แล้วก็ 30 นะคะ มีเลขอีกชุดหนึ่งคือ 93 37 47 79 ค่ะ 93 37 47 แล้วก็ 79 เน้นอยู่ที่ 93 กับ 79 พี่น้องคะ ตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของปู่สารคามก็มีประมาณนี้นะคะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้งวดนี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆ ไปนำกันสุขุสุขคนพี่น้องคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้จากปู่สารคามค่ะ เอาคลิปนี้แอดกะสิพอไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดี